はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจเนซิสครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวที่ 2 ของกิจกรรม ฉลองครบรอบ 13 ปี pso2 กันนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อแรก Limited Quest นะครับและนี่ก็จะเป็น Quest ในครั้งนี้กับตัว Massive Machine Assault นะครับมันจะเป็น quest ตรงพื้นที่ไดเซนแพนด้านใต้ของฝั่งเขตสุเทียที่คราวนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนสีธีม และมันจะคล้ายๆกับ quest เก่าสมัย PSO 2 กันเลยนะครับอ่ะก็เป็น quest ที่เราสามารถเราได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด 8 คน เจอกับมอนสเตอร์เลเวล100 แล้วก็จะมีแค่ rank นี้แค่ rank เดียวนะครับ แล้วก็สลับการเข้าตัว quest นั้นก็คือจะดูที่แต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 4,132 เป็นต้นไปถึงสามารถลงตัว quest กันได้ แล้วก็สลับการผ่านตัว quest นั้นก็คือทำการกำจัดมอนสเตอร์ตามเป้าหมายกันไปเรื่อยๆ แล้วก็การล้มเหลวนั้นก็คือมีการใช้เวลาเกินกว่า 30 นาทีนะครับ แต่ว่ารอบหนึ่งเนี่ยยังไงมันก็ไม่เกิน 10 นาทีกันอยู่แล้วแหละนะอ่ะแล้วทีนี้มาดูของรางวัลกันบ้าง สำหรับของรางวัลนะครับในการเล่นผ่านครั้งแรกเนี่ยเราจะรับเงินมา 100,000 เอ็นเมเซนตาแล้วก็บัตร SP บัตร special ของกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน 10 ใบนะครับซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยจะรับแค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID นะแล้วก็ของที่รับในทุกครั้งที่เรามีการเล่นผ่านนะครับก็คือจะเป็นตัวแต้มกิจกรรมแต้ม Season Point เนี่ยรอบละ 75,000 แต้มกันเลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นของ drop นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการ drop ตัวอาวุธที่เป็น Rarity Regen 2 กันแล้วอย่างตัวซีรีส์เลตี้หรือซีรีส์เลเยนนั่นเองนะครับก็มีการ drop ทุกอาวุธกันเลย แล้วก็จะมีตัวอาวุธ 13 ดาวซีรีส์เครสที่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็สามารถทำการอัปเกรดกันได้เรียกได้ว่าเป็นอาวุธ top tier ในตอนนี้กันเลยนะครับอ่ะถัดมาก็แบบมีตัวชุดเกราะ 12 ดาว มีตัววัสดุที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธ 13 ดาวซีรีส์จูล็อกกันได้ มีตัวหลอดอาร์เมที่เป็นทั้งตัวโจอันเดต้าแล้วก็จะมีตัวไฮควาลูกับตัวไฮสเตล่าโดมินากันด้วยนะครับก็คือจะเป็นหลอดที่ใช้ในการผสมเป็นหลอดโดมินาขั้นสูงกันได้ ต่อมาก็จะเป็นตัวการ์ดที่ใช้ในการเล่นตัวการ์ดเกมไลฟ์สไตล์นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีเหมือนกับใน quest ก่อนอันนี้เลยก็คือจะเป็นการ์ดแบบ theme summer ของเหล่าตัวละครทั้ง 4 ตัวนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นเครื่องประดับ อันนี้มันจะเป็นเครื่องประดับของตัวบอสกุรันโซบอสสมัย PSO 2กันเลยนะครับที่ได้มีการ re กลับมาในตัว quest นี้กันด้วย ก็มีการ drop ทั้งแบบเวอร์ชันด้านหน้ากับเวอร์ชันด้านหลังนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นตัวบัตร special ก็มีการ drop นะครับ drop ทั้งเศษแล้วก็บัตรเต็มกันด้วย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว quest trigger ของตัวบอสดีฮูนาลูนะครับก็คือตัว quest trigger จากเมื่อตอนครึ่งแรกของกิจกรรมเนี่ยมันก็จะยังอยู่กันต่อไปนะครับคือเราสามารถยังมาฟาร์มหาตัว quest trigger ที่เป็น item เนี่ยเพื่อใช้ในการเปิด quest นี้กันได้ตลอดกิจกรรมกันเลยนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเข้ามาเล่นตัว quest ใหม่กันก่อน เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของตัว quest นี้ก็เป็นบริเวณไดเซนแพนที่จะแบบเป็นธีมสีฟ้าคล้ายๆกับ Ultimate Quest สมัย PSO 2 กันเลยนะครับ แล้วก็จะมีแท่น warp ที่ถ้าหากว่าทุกคนมาพร้อมกันแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเริ่มต้นตัว quest กันได้แบบในทันทีกันเลยนะครับ season quest start ซึ่งตัว quest นี้นะครับ ก็จะมีกิมมิคแบบว่าเจอกับ monster หุ่นยนต์เป็นหลัก เจอกับตัว monster สตาร์เลตามปกติกันไป แล้วก็จะมี present monster ใหม่เนี่ยอยู่ 2 ตัว ตัวแรกก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวระเบิดนั่นแหละ เป็นหุ่นยนต์ระเบิดแบบเวอร์ชั่นขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะมี mechanic ที่ว่าให้มันระเบิดนะครับ ใกล้ๆกับ monster เพราะว่ามันลดเลือดบอสหรือว่า monster ได้ อันเนี้ยมันเป็นระเบิดที่ไม่ได้โดนแค่ผู้เล่นนะ มันโดน monster พวกเดียวกันเองกันได้ด้วยนะครับ หมายความว่าเวลาเจอเจ้าตัวเนี้ยก็พยายามลากไปให้ใกล้ๆกับตัว monster ก็จะสามารถเคลียร์ได้อย่างว่องไวกันแบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีจุดวางให้เราสามารถไปยังจุดต่อไปกันได้ ซึ่งที่บอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นการสุ่มนะครับ บางครั้งเนี่ยก็จะแบบสุ่ม warp ไปเจอทางอื่น มีแบบเจอกับ monster กับ mechanic แบบต่างๆกันบ้าง ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงการเล่นในแต่ละครั้งกันไปนะครับ ตรงนี้ก็แบบว่ามาตรงบริเวณแบบตรงสะพานทางเดินกันใช่ไหมแล้วก็ในบางทางนะครับ มันจะมีตัวช่วยด้วย ก็อย่างเช่นมีตัวระเบิดมา หรือมันก็จะมีเป็นโฟลบาร์ตรงนู้นอาจจะเห็นนะครับว่าตรงนู้นมีโฟลบาร์ให้ไปทำการเก็บกันด้วย ก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยกันแล้วกันละนะ จะได้สามารถเคลียร์ monster ต่อไปเนี่ยได้ไวมากขึ้นตรงนี้ก็เจอกับบอสหนึ่งตัวเราก็ทำการเคลียร์กันไปถ้าหากว่าสามารถรับตัวระเบิดมาได้นะครับ นี่เดี๋ยวดูเลือดบอสนะตึม <laughs> หายไปประมาณสัก2เซนกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว monster ตัวใหม่ที่ช่วยเราเนี่ยกำจัด monster ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีการสุ่มทางทั้งหมด 2 ช่วง ก็คือเป็นช่วงตรงนี้ แล้วก็จะมี warp จุดต่อไปจุดไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมีการสุ่ม pattern ด้วยเช่นกันนะครับทำการสุ่มมาตรงนี้เหรอ อ๋อเป็นตรงบริเวณด้านบนแล้วก็จะมีเจอกับเจ้าตัวโดรนอันนี้นะครับ ก็คือเราสามารถตีเคาะมันได้ถ้าหากว่าเคาะทันนะแต่ถ้าหากเคาะไม่ทันเนี่ยก็จะมีการเรียกป้อมปืนออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงคอนเทนเนอร์ด้านตรงนู้นจะมีฟลาบายให้เก็บเนี่ยอีก1ชิ้นกันด้วยก็ลืมไปเก็บกันด้วยนะ
排除します。排除します。私も戦えます。排除します。そこ。
แล้วก็มาถึงห้องบอสกันแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีการสุ่ม pattern เนี่ย2ครั้งแบบแต่ละรอบกันไปเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้เจอกับตัวบอสอีกหนึ่งตัวที่เป็น monster ใหม่ในครั้งนี้นะครับ กับตัวลุยโนะกุรันโซก็คือตัวกุรันโซอ่ะมันเป็นบอสหุ่นยนต์ที่อยู่ใน Ultimate Quest สมัย PSO 2แล้วครับ ก็คือนำกลับมาให้หายคิดถึงกันแล้วนะ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าหากว่าเราสามารถลดเลือดบอสนะครับลงไปประมาณสัก 25% ได้ มันก็จะมีการ spawn ตัวระเบิดออกมาอีกครั้งหนึ่งก็คือนี่ครับออกมาแล้ว ก็คือถ้าเราสามารถกำจัดมันได้ แล้วก็ไปชนกับตัวบอสเนี่ย ก็คือสามารถระเบิดใส่บอสแบบในทันทีกันเลยนะครับ แต่ว่ามันหายไปแล้วล่ะ <laughs> มันหายไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตีตายเร็วจัด <laughs> ตีตายเร็วซะจนแบบว่ามันไม่ได้ระเบิดใส่กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวบอสกุรันโซเนี่ยเป็นบอสที่ให้หักขาสองข้าง ก็คือหักป้อมปืนตรงขาสองข้างให้ได้นะครับ มันจะเผยจุดอ่อนเนี่ยตลอดเวลาก็คือจะเป็นตรงเป้าของมันนั่นแหละ ก็แค่ทำการโจมตีกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าสุ่มได้ตี้ดีดีจัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> รอบนี้ถือว่าจบเร็วมากๆกันเลยนะครับ โอ้ แถมเจอเกรนแลปปี้ด้วยตอนสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นการสุ่มว่าเราจะเจอเป็นเอ็นเปแบบตัวปกติ หรือจะเป็นตัวเกรแบบตัวเวอร์ชั่นใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเจอตัวใหญ่เนี่ย ก็คือได้รับของรางวัลจากตัวเกรแลปปี้กันไปแบบว่าพวกอะไรนะ Beta Reactor เป็นตัว quest trigger หรือไม่ก็ augment ต่างๆ ที่ drop จากตัวแลปปี้โดยเฉพาะเนี่ย ก็คือสามารถมาหามาฟาร์มในตัว quest นี้กันได้นะครับ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันนะ บางครั้งก็แบบเจอเอ็มเปตัวเล็กบ้าง เจอเกตตัวใหญ่กันบ้างประมาณนี้นะครับ โอ้ อันนี้ถือว่าได้ตีคุณภาพมาก จบ quest กันอย่างไว อธิบายกันยังไม่เสร็จกันเลยนะครับ นี่4 นาทีจบ <laughs> quest นี้นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะประมาณสัก 5-7 นาที ถ้าหากเร็วๆก็ประมาณนี้ครับ 3-4 นาทีก็สามารถจบ quest กันได้แล้วนี่ก็จะเป็นของรางวัลในตัว quest นี้นะครับว่ามันจะมีเป็น quest trigger ของตัวลุยโนดีฮุนารุก็คือเป็น quest trigger ที่เหมือนกับในช่วงครึ่งแรกของกิจกรรมนะครับ ก็ยังสามารถมาหาแล้วก็นำไปลงกันได้ จะมีตัวยูเวลูวันก็คือจูเอ้ยอะไรนะจูล็อกโวลใช่ไหมก็คือจะเป็นตัว item ที่ใช้การอัปเกรดตัวอาวุธ13 ดาว จะมีตัวเหล่าอาเมนโจอันเดต้ามีของต่างๆนะครับ material แบบเป็นพวกฟรอนช้าง มีตัวอาร์รีไฟเนอร์บลาบาบาขออัปเกรดตัวชุดก่อน 12 ดาวก็มีตัว Beta Reactor ที่ขายได้รับเงิน 100,000 ที่ได้รับจากตัวเกลปปี้นะครับ อันนี้บอกก่อนว่าต้องเจอเกลปปี้นะ ไม่งั้นจะไม่ได้ item ชิ้นนี้นะครับ มีตัว XQ ต่างๆ ตัวเศษบัตรเศษบัตรเนี่ยถ้าที่ลองลงมานั้นแทบจะการันตีทุกรอบ แต่ถ้าหากโชคดีเนี่ยจะได้บัตรแบบเต็มใบกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว trigger อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวกิฟฟอนที่ drop จากตัวแลปปี้กันไปที่เหลือก็ของทั่วไปกันแล้วนะครับเก็บของก่อน เคลียร์ของเรียบร้อย และนี่ก็เป็นตัว Limited Quest Massive Machine Assault ที่เป็น quest ช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมฉลองครบรอบ 13 ปีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูตัว task ก็คืองานกันเลยดีกว่าสำหรับตัวงานรายวันนะครับ ก็จะมีให้ลงตัวเล่น quest เนี่ยทั้งหมด 1 รอบก็คือเล่นวันละครั้งนะครับ เราก็จะรับทั้งตัวแต้ม 30,000 XP 30,000 แล้วก็จะมีทั้งบัตร Augment Transfer Voucher แล้วก็บัตร SP ของกิจกรรมแบบเต็มใบเลยนะ 1 ใบกันด้วยนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยลงวันละครั้งก็ได้รับบัตรทุกใบกันอยู่วันละใบกันอยู่แล้ว แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวงานที่จะได้รับตัว Treasure Scratch ที่อธิบายกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันจะมีให้เราทำการเล่นผ่านตัว quest ซึ่งมันจะเป็นตัว quest นี้ก็ได้ หรือว่าใครจะไปผ่านแบบ Urgent Trigger โคคูณนับหมดกันเลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าผ่านแบบมีการฝากกันด้วยนะ ก็แนะนำว่าให้มาลง The Quest เนี่ยวันละครั้งหรือไม่ก็แบบ 3 ครั้งเพื่อที่จะผ่านงานตรงเซตนี้อ๋อแล้วก็อีกอันนึงก็คือมันจะมีงานที่ให้ผ่าน The Quest ตัวเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยได้รับแค่ XP 150,000เท่านั้นนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นกลุ่มของงานรายวันที่มีในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็น Title หรือก็คือฉายานะครับ มันจะมีฉายาแบบ Limited ที่จะให้เล่นตัว quest นี้เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือทำการเล่นตัว quest เนี่ยอย่างน้อยๆ1ครั้งตลอดช่วงกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลก็จะเป็นทั้งชื่อฉายาแล้วก็แต้ม Star Gem อีก 5 SG ด้วยกันนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้มีอีกฉายาหนึ่งอันนี้นะครับจะเป็นฉายาที่ให้ทำให้ทำการกำจัดตัวบอสลุยโนฮูนาลูซึ่งเป็นบอสดาฟาฮูน่าแบบเวอร์ชันลุยโนใช่ไหมซึ่งก็จะอยู่ในตัว quest นี้ด้วยก็เลยบอกไปนะครับว่าตัว quest เนี่ยมันจะมีการเจอกับ pattern แบบสุ่ม 2 ครั้งใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่าใครโชคดีเนี่ยจะได้เจอกับทางพิเศษ มันจะเป็นทางที่ monster เนี่ยมีแต่ตัวสีทองกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เจอกับบอสไมเซอร์กับตัวลุยโนฮูนาลูกันด้วย ก็คือถ้าหากว่าเจอ pattern นั้นกำจัดบอสผ่านกันมาได้ มันจะเป็นการผ่านฉายาลับอันนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็เป็นทั้งชื่อฉายาแล้วก็แต้ม Star Gem อีก 10 SG ด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ลงกันไปเรื่อยๆครับ คือที่บอกไว้ก่อนว่ามันคุมไม่ได้ บางทีก็แบบเจอบางครั้งก็ไม่เจอ แต่บอกไว้ก่อนว่าเท่าที่ผมลงมาเนี่ยมันเป็นทางที่เจอแค่ครั้งเดียวเอง เจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับ pattern ทางนั้น อันนี้ถ้าหากใครโชคดีเนี่ยก็จะสามารถเจอกับทาง rare แล้วก็ผ่านฉายานี้กันไป ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับจะสามารถทำได้ตลอดตัว quest นี้อยู่กันเลยก็คือจะไปจบวันที่ 3 กันยายน 2025 ก็คือ quest เนี่ยจะอยู่ไปทั้งหมด 2 สัปดาห์ก็อย่าลืมมาลงกันด้วยกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัว Limited Quest ในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมในครั้งนี้ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน